ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผม ได้นำ เหรียญ รูปหล่อโบราณนะครับเป็นเหรียญใบเสมาของรูปหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเหรียญที่หาชม ได้ยากนะครับหาไม่ค่อยได้เจอที่ไหนนะครับหามีน้อยมากนะครับ เหรียญเป็นราคาแพง ราคาที่ราคาสูงสุดคือว่าหายาก ลองมาชมกันนะครับผมมีเหรียญนี้ครับใบเสมานะครับมีหนึ่งเหรียญนะครับ เอามาชมกันต่อเลยครับนี่คือเหรียญนี้นะครับเป็นใบเสมาเก่ามากครับเป็นเนื้อทอง โบราณทองเก่ามากนะครับ ทองเหลือง เป็นพระแท้ท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอ 0946204471 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับ เอามาชมกันต่อนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะครับ เป็น รูปหล่อใบเสมานะครับเสมา ส่วนมากไม่ค่อยได้เห็นนะครับส่วนมากมีน้อย มากครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นจอบรุ่นจอบจะเห็นเยอะครับ ถ้าจอบ ผมก็รุ่นเดียวกันนี่นะครับไปปี24 24778นะครับใช่เปล่าครับเดี๋ยวจำผิดหรือเปล่า หาดูหาชมได้ยากครับ ถูกแล้วครับ2478ด้านหลังขึ้นมาครับ สวยสวยมากนะครับเป็นเหรียญที่ มีน้อยมากครับ ชมกันไปเรื่อยๆถ้าท่านใดสนใจนะครับที่กำลังมองหาเหรียญหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อไป วัด กระบือนะ วัดกำแพงนะครับพูดผิด ดูนะครับ โทรมาติดต่อหลังไมค์ได้เลย 0946204471 นะครับเบอร์ติดต่อผมหลังไมค์วันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามผมตลอดมาขอบคุณ